บทที่51ตัว เราเจ็บ เจดไม่ได้ตอบรับอะไรทั้งสิ้น ร่างกายที่ร้อนรุ่มเพราะภาพเปลือยเปล่าของไลลาทำให้เจดกลายเป็นคนเลวไปแล้ว ก็นับดาวไม่รักไลลาไม่ใช่หรอ แถมยังเหมือนเปิดโอกาสให้กันอีก หากว่าเป็นแบบนั้น เจดจะขอเห็นแก่ตัวได้หรือเปล่า แล้วทำไมไลลาถึงเข้าใจว่าเธอเป็นนับดาวกัน หรือว่า ห้องนี้คือห้องนอนเก่าของนับดาว เพราะมันมีประตูเชื่อมกับห้องของไลลา หากว่าเป็นแบบนั้น นี่มันอาจเป็นจุดประสงค์ของนับดาวก็ได้ ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าไม่เข้าใจนับดาวเลยแม้แต่น้อย พอเจดเข้าใกล้ไลลาก็ทำท่าหวง พอถอยออกมาก็ทำทีเหมือนจะเปิดทางให้ เตียงหลังใหญ่อ่อนยวบลง เพราะไลลานอนเคียงข้างกับร่างสูงของเจด ไลลาส่างเมาแล้วเล็กน้อย เข้าไปอาบน้ำให้สดชื่น เป่าผมให้แห้งแล้วก็แต่งตัวเข้ามาหานับดาว แล้วมือบางก็สอดเข้าไปใต้ผ้าห่ม ก่อนจะล้วงเข้าไปในชุดนอนของอีกฝ่าย นับดาวที่ไลลาเข้าใจ นุ่งแค่เสื้อคลุมอาบน้ำไม่ได้สวมอะไรเลย ไลลาหัวใจสั่นระรัว พอได้สัมผัสอีกคนลึกถึงขนาดนี้ ตัว มีอารมณ์เหรอ ไลลารับรู้ได้ถึงความเหนียวเหนอะ ยิ่งเธอลูบคลำเขามากขึ้น นับดาวเมา ไลลาเองก็เมา ไลลานอนตะแคงข้างแล้วกอดเขาไว้ ก่อนจะจูบอีกคนผ่านผ้าห่ม เธอยิ้มกลิ่มด้วยความดีใจ เพราะคิดว่าวันนี้อาจจะได้ลักหลับคนเมา ก็แล้วยังไงล่ะ เธอกับนับดาวแต่งงานกันแล้ว จะนอนด้วยกันก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องแปลกเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้นับดาวจะเอาแต่ปฏิเสธก็ตาม ตัวจะหันหน้าหนีไปไหนล่ะ ตัวเปียกหมดแล้วนะ เจดถึงกับต้องระบายลมออกจากปากของตน ขายาวทั้งสองหนีบเข้าหากัน พร้อมกันนั้นก็พยายามจะสะกดกลั้นเสียงของตนเอาไว้เต็มที่ ก็ถ้าสาวสวยอย่างไลลาอยากจะสำเร็จความใคร่ให้ เธอจะว่าคนสวยได้ยังไงกัน นับดาวออกมาจากห้องแต่เช้า สีหน้าของนับดาวดูสดใสเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้หูฝาดหรือเปล่า ได้ยินเสียงของไลลาและเจดในห้องนอนเก่าของตน นับดาวเคาะประตูห้องของไลลา เพราะนี่ก็ใกล้เวลาออกเดินทางแล้ว ตัว ตื่นหรือยัง จะได้ไปสนามบินกัน นับดาวยิ้มกลิ่ม มองบานประตูห้องของไลลา จนกระทั่งประตูถูกเปิดเข้ามา ไลลาในชุดกางเกงยีนเสื้อยืดสวมหมวก แล้วยังสวมแว่นตาดำ แถมยังสวมผ้าพันคอ ร่างเล็กเดินก้าวเท้าออกมา มีคนดูแลเข้ามาเข็นกระเป๋าสองใบของเจ้านายออกไปเก็บที่รถ ซึ่งจอดรออยู่ที่ข้างล่างแล้ว ทำไมตัวถึงแต่งตัวมิดชิดจัง นับดาวถาม เพราะไลลายังสวมผ้าพันคออีกด้วย ยุ่งน่ะ แล้วนี่ตัวไปนอนที่ไหนมา ไลลายังโมโห อยู่ๆนับดาวก็ย้ายไปนอนห้องอื่นเฉยเลย อ้าว ก็มันมีหลายห้อง เราจะนอนแค่ห้องเดียวได้ไง คืนสุดท้ายเราก็เลยย้ายห้องนอนซะเลย นี่อย่าบอกนะ ว่าเมื่อคืนตัวไปนอนที่ห้องเก่าเรา อุ๊ย ขอโทษนะไลลา เราให้คุณเจตไปนอนห้องนั้นน่ะ ตัวไปทำอะไรคุณเจตหรือเปล่า ตัวอย่ามาใส่ร้ายเรานะ ไลลาถึงกับเสียงเครียด คิดมาแล้วก็อยากจะเป็นลม หญิงสาวเดินจ้ำอ้าวหนีนับดาวให้เร็วที่สุด เดี๋ยว ไลลา ลาคุณเจตหรือยัง นับดาวเดินมายังห้องของเจตทว่าไลลาก็บอกว่า ออกไปตั้งแต่ตี 3แล้ว ก็เป็นไลลาเองนี่แหละที่ไล่เขาออกไป อ้าว ทำไมไปเร็วจังเลยล่ะ ตัวจะไปสนใจเรื่องคนอื่นทำไม มาได้แล้ว เดี๋ยวก็ตกเครื่องหรอก ว่าแล้วไลลาก็เดินลงไปข้างล่าง ลากันทีชาตินี้จะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้ว สองสาวขึ้นรถเพื่อไปยังสนามบิน เป็นอันว่าทริปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ของไลลาและนับดาว ได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ นับดาวยิ้มหน้าชื่นตาบาน เหมือนว่าการมาฉลองการแต่งงานครั้งนี้ เธอมีความสุขมากเหลือเกิน ผิดกันกับขามาที่นับดาวเอาแต่นั่งหน้าเคร่ง ส่วนคู่ของนับดาวนั้น ขามายิ้มแย้มแจ่มใส ส่วนขากลับ ไลลาก็เอาแต่ทำหน้าเครียด ไลลาเหมือนมีเรื่องกังวลในใจของตัวเอง บางคราวก็เหมือนใจลอยไปไกลแสนไกล บางครั้งก็เดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ขังตัวเองเอาไว้ในนั้น เมื่อมาถึงเมืองไทย นับดาวก็ขอแยกตัวกับภรรยาในนามของตนทันที ตอนแรกไลลาไม่ยอม เพราะรู้ว่านับดาวจะไปไหน จนกระทั่งนับดาวทำหน้ายักใส่ นั่นล่ะ ไลลาถึงได้ยอมปล่อยมือจากภรรยา สุดท้ายแล้วไลลาก็ไม่กล้าหือกับเขา แล้วไอ้ความหึงหวงในช่วงหลายวันที่ผ่านมา มันหายไปไหนหมดแล้วกันนะ ทำไมพอมาถึงเมืองไทย นับดาวถึงกลายเป็นนับดาวคนเดิม ไลลาได้แต่กลับบ้านด้วยอาการของคนไม่สบอารมณ์ พี่เดือนขา นับมาแล้วค่ะ นับดาวเข้ามาในห้องก็ทิ้งของแล้วเข้าไปกอดคนรักก่อน ปลายเดือนทำอาหารอยู่ในครัว ได้แต่หัวสั่นหัวคลอน เพราะเขาจูบเธอเหมือนงูเหลือมที่กำลังเขมือบเหยื่อ รักปานจะกลืนกิน หลายวันมานี้ นับดาวคุยโทรศัพท์เหมือนคนบ้า อยู่ๆโทรมาหาแล้วก็พูดสายเหมือนจะทะเลาะกัน ทั้งๆที่ปลายเดือนยังไม่ได้พูดอะไรเลย เขาถามเองตอบเอง จนปลายเดือนงงไปหมด เหมือนคุณนับกำลังจะซ้อมบทละครอะไรสักอย่าง ขอโทษนะคะที่ไม่ค่อยได้โทรหาเลย นับดาวมองไปยังหม้ออาหาร เห็นว่าปลายเดือนกำลังทำพะโล้หม้อใหญ่ ก็โทรมาแล้วคุยคนเดียวนั่นไงคะคุณนับ ถามจริงกำลังจะแคสนักแสดงหรอคะ กล้าให้นับไปเป็นนางเอกของใครหรือไงคะ ไม่อะค่ะ อย่างคุณนับ พี่ว่าได้เป็นแค่ตัวประกอบ ไม่งั้นก็ แม่นางร้าย ว่าแล้วปลายเดือนก็หัวเราะ เพราะถูกเขาระดมจูบแบบไม่ยั้ง อะไร นับสวยไม่พอจะเป็นนางเอกเลยหรอคะ ในสายตาของพี่ คุณนับสวยที่สุดค่ะ ขืนไม่ชม ปลายเดือนก็คงโดนหอมไม่หยุดนะสิ ว่าแต่ไปเที่ยวสนุกไหมคะคุณนับ สนุกมากเลยค่ะ ไม่เคยสนุกอย่างนี้มาก่อนเลย พอได้ยินคำตอบของเขา หัวใจของปลายเดือนก็เจ็บจี๊ดขึ้นมา จะว่าไม่หึงไม่หวงมันก็คงไม่ใช่ ก่อนจะฟังเขากล่าวต่อว่า ที่นั่นสวยมาก นับน่ะ ขับรถเล่นทั่วเกาะเลยค่ะ วันหลังเราไปกันสองคนนะคะ ไปกันแค่สองคนเรา แล้วนับดาวก็กอดปลายเดือนเอาไว้แน่นด้วยความคิดถึง นับดาวไม่บอกพี่เดือนหรอกว่าตัวเองกำลังทำอะไร ขืนบอกไปแผนก็เป็นอันล่มพอดี ค่ะ ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมาทานข้าวนะคะคุณนับ พี่เตรียมอาหารเอาไว้เยอะเลย พี่เดือนรู้ใจนับที่สุดเลยค่ะ อยู่กับใครก็ไม่มีความสุขเท่าอยู่กับพี่เดือน จ้าจ้ะ ปลายเดือนเอ็นดูคนช่างอ้อน นี่ยังไม่รู้ว่าตกลงกันกับคุณไลลาหรือยัง คุณนับเองก็ยังไม่บอกเธอว่าเราควรจะวางตัวอยู่ที่จุดไหน ดังนั้นช่วงนี้ปลายเดือนก็เลยขอนอนแยกห้องกับนับดาวไปก่อน มากที่สุดก็แค่กอดหรือหอม เกินกว่านั้น เธอยังไม่ยินยอม คงต้องรอตกลงกับคุณไลลาให้เป็นที่เรียบร้อยเสียก่อน หลังจากไปอาบน้ำเสร็จ นับดาวก็ออกมารับประทานอาหารที่คนรักตนทำขึ้น มื้อนี้คนที่เพิ่งไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กับคู่แต่งงานมา ซัดข้าวแบบเกลี้ยงไม่มีเหลือ มันเป็นอาการอิ่มอกอิ่มใจที่ได้รับประทานของอร่อย และที่มากกว่านั้นก็คือ การที่ได้เห็นหน้าคนรักจริงๆ ตบท้ายด้วยของหวาน นับดาวก็อิ่มจนตาแทบปิดเลยทีเดียว มองพี่ทำไมคะ หลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อย ปลายเดือนก็เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของคนรัก นับดาวเอาแต่มองเธอไม่วางตา อยากอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ นับดาวยิ้ม อีกไม่นานความหวังของเราทั้งสองคนที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปก็จะมาถึง ไม่ใช่อยู่ด้วยกัน แค่อาทิตย์ละ2 วันแบบนี้ ก็อยู่ด้วยกันนี่ไงคะ พี่ไม่หนีคุณนับไปไหนหรอก นับหมายถึงอยู่ด้วยกันเหมือนคนอื่น เหมือนคู่แต่งงาน แบบที่เป็นอยู่นี้ก็ดีที่สุดสำหรับเราแล้วไม่ใช่หรอคะ คุณนับอย่าลืมสิคะว่าเรารอดตายได้ก็เพราะคุณไลลานะคะ ปลายเดือนย้ำกับคนตัวโตที่เรายังไม่ตายสามารถมานั่งหายใจอยู่ได้เช่นนี้ก็เป็นเพราะผู้หญิงที่ชื่อไลลา รู้แล้วล่ะนา นับดาวตอบปัดอย่างรำคาญใจนี่ยังไงล่ะสาเหตุที่นับดาวไม่ยอมเอ่ยปากเรื่องบางอย่างที่คิดเอาไว้ก็ถ้าพี่เดือนรู้อีกฝ่ายก็คงห้ามกันแน่นอนไม่ใช่ว่านับดาวไม่ทำตามสัญญาของไลลาเธอก็แต่งงานให้แล้วไงส่วนหลังจากนี้มันไม่มีระบุไว้ในคำสาบานสักหน่อย นับดาวยิ้มแล้วสะกิดอีกคนที่ไหล่ พี่เดือนไม่คิดถึงกันบ้างหรอคะ คิดถึงค่ะแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลานะคะคนดี โห อะไรเนี่ยจะใจแข็งไปถึงไหนกันคะ รู้ไหมนับคิดถึงจะแย่แล้วนะ ทำยังไงได้ล่ะคะแค่นี้พี่ก็หน้าด้านมากพอแล้วนะคะคุณสามีเห็นใจเมียหน่อยนะคะ ตกลงกับคุณไลลาได้แล้วเราค่อยรักกันนะคะ พี่เดือนขัดใจที่สุดเลย เอาหน้า อดเปรี้ยวไว้กินหวานพอถึงตอนนั้นพี่จะหาอะไรมาให้คุณนับตื่นเต้นดีไหมคะ ดี ตกลงตามนั้นค่ะ นับดาวเห็นด้วยทันทีก็ตั้งแต่ตอนที่เราเล่นบทบาทสมมุติเป็นครูกับนักเรียนนับดาวก็ติดใจไม่เคยลืมเลย นับดาวใช้เวลาตลอด2 วันกับปลายเดือนเธอไม่ได้กลับบ้านไปหาไลลาพอถึงวันจันทร์ก็มาทำงานตามปกติแผนชีวิตของนับดาวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดเช่นกันว่ามันจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่า คุณนับดาวคะคุณไลลามาหาค่ะ เลขาหน้าห้องเข้ามาแจ้งประธานนับดาวถึงกับถอนหายใจวันนี้อีกคนจะมาอยู่ด้วยกันทั้งวันไลลาจะทำโทษที่นับดาวไม่ยอมรับสายไม่โทรกลับและไม่ติดต่อไปหาพอไลลามาถึงนับดาวก็มองร่างเล็กบนตักของตนโอเคเธอไม่นอนกับไลลาหากแต่นอกจากนั้นนับดาวก็ต้องยอมทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดี ตัวคิดว่าตัวคงเบามากเลยเนาะ นี่ตัวอย่ามาว่าเรานะเราหนักแค่45 กิโลกรัมเอง ร่างบางในชุดตัวยาวงดงามเหมือนดอกไม้มองนับดาวคิดมาแล้วก็ได้แต่เจ็บใจ2 วันเลยนะที่นับดาวไม่ติดต่อมา คงอิ่มมากเลยใช่ไหมไปอยู่กับเขาได้ลุกจากเตียงบ้างหรือเปล่าล่ะตัว เรื่องของเรา นับดาวเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็หันไปทำงานต่อหากแต่ก็ไม่ถนัดนักเมื่อมีลูกลิงมานั่งตักของแม่ ที่เมียอย่างเราไม่เห็นจะสนใจเลย มาพูดคุยเรื่องนี้ให้มันจบดีกว่าไลลา นับดาวโมโหแล้วเธอวางปากกาลงแล้วหมุนไลลาให้เผชิญหน้ากัน อาทิตย์หนึ่งเราขอ2 วันไปอยู่กับพี่เดือนอีก5 วันเรายกให้ตัว ไม่อนุญาต ไลลากอดอกแล้วยิ้มอย่างเป็นต่อถ้ามาขอแน่นอนว่าต้องไม่อนุญาตอยู่แล้วนี่เมียแต่งนั่นเมียน้อย ตัว นับดาวถอนหายใจแล้วกดเสียงเข้ม ก็ถ้าตัวไม่ทำหน้าที่ภรรยาให้สมบูรณ์เราก็ไม่อนุญาตหรอกตัวไปนอนกับคนอื่นแล้วเมียตัวที่อยู่ที่บ้านล่ะ พูดเรื่องนี้อีกแล้วเราบอกไปแล้วไงว่าคิดกับตัวแค่เพื่อนไม่ได้รักแล้วมันจะมีอะไรด้วยกันได้ยังไง งั้นเราก็ไม่ตกลง โอ๊ย พูดยังไม่ทันขาดคำนับดาวด้วยความโมโหก็เอามะเงกลงที่หัวเพื่อนสาวซะแล้วหากแต่ก็ไม่แรงนัก ตัว นี่น่ะ มีหรือไลลาจะยอมไลลาก็วางมะเงกลงที่กลางหน้าผากของนับดาวคืนแรงเป็น5 เท่าที่เขาทำกับเธอ เสียงโป๊กดังขึ้นอีกครั้งน้ำตาของนับดาวแทบจะแตกออก โอ๊ย ยายบ้าทำไมถึงทำแรงจังเลย ไลลาตกใจเมื่อเห็นว่านับดาวท่าจะเจ็บจริงเธอลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปหาน้ำแข็งมาประคบให้เขาอย่างเร่งรีบ ตัว วันนี้เราคงไม่ได้ทำงานหรอก นับดาวเหนื่อยใจเหลือเกินเพราะไลลายังคงนั่งบนตักแล้วก็ประคบน้ำแข็งให้กันบอกว่าจะทำเองไลลาก็ยังไม่ยอมอยู่ดี เราขอโทษนะตัวเราไม่ได้ตั้งใจ ไลลาสำนึกผิดอย่างมากก็คิดว่ามะเงกของตัวเองจะไม่ได้หนักขนาดนี้ตอนนี้หน้าผากของคุณนับดาวเขียวแถมยังบวมขึ้นอีก หราไม่ตั้งใจหราแม่คุณพอแล้วเราจะทำงาน ร่างสูงลุกขึ้นแล้วพาไลลาไปนั่งบนโซฟาท่านรัฐมนตรีทำไมไม่หางานให้ลูกสาวทำบ้างนะปล่อยให้ลอยชายไปมาอยู่ได้ ขอโทษนะ จะให้เราทำอะไรก็ยอม ดี งั้นอาทิตย์นี้เราไปค้างกับพี่เดือน ไม่มีทาง อาทิตย์นี้ตัวต้องอยู่กับเราสิ นับดาวไม่ฟัง เธอเดินกลับมาทำงานของตนต่อ อยากให้ชีวิตนั้นมีความสงบสุขโดยไว พอเที่ยงก็ไปทานอาหารที่ไลลาทำมาให้ บ่ายไลลาก็ยังมานั่งเฝ้า จนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน 3 ทุ่มครึ่ง นับดาวก็ออกกำลังกายเรียบร้อย หลังแต่งงานนับดาวก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านของไลลา ที่มองยังไงเธอก็รักและเอ็นดูอีกคนเหมือนเพื่อน นับดาวเข้าไปอาบน้ำที่ไลลาจัดการเอาไว้ให้ ยอมรับว่าฝ่ายนั้นทำหน้าที่ไม่ขาดตกบกพร่อง แต่การกระทำแบบนี้ นับดาวอยากให้ไลลาเอาไปใช้กับคนที่เขารักไลลา แล้วก็เห็นค่าของไลลามากกว่า พอออกมาก็เห็นว่าอีกฝ่ายกำลังสวมชุดนอนวาบหวิวอยู่ นับดาวเดินเข้าไปแต่งตัวในห้องเสื้อผ้า กลับออกมาไลลาก็นอนยั่วยวนบนเตียงแล้ว นับดาวไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายไปหัดมาจากไหน รู้แต่ว่าคิดถึงไลลา เพื่อนผู้เรียบร้อยอ่อนหวานของตนคนเก่ามากกว่า ที่รักขา มามะ มาหาเมีย นมก็แบน หัวนมก็เล็กเหมือนลูกเกด ตัวก็บางเหมือนกระดาษ มองแล้วเหมือนกระดาษแปะด้วยลูกเกด มันน่าให้เรามีอารมณ์ตรงไหนก่อนตัว นับดาวกอดอกมองเพื่อน เมื่อไหร่นับดาวจะได้นอนสักที ไลลาก็เอาแต่ก่อกวนไม่หยุด ตัว ไลลาถึงกับลุกขึ้นมา แล้วกระโดดเข้าหานับดาวด้วยความโมโห โอ๊ย ไลลา อย่ากัดหูเรา